สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมมาวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ 487 นะครับผมกับ ID อันดับหนึ่งนะครับผม ZC เดนนี่นะเอ้ยเจอดารุมะด้วยว่ะน้องๆโอเคนี่นะ อ่ะกดไม่ติด นี่เราแฮก ID อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ 487 มานะครับโอ้โหก็ตึงอะครับ 82 ล้านนะโอ้โหดารุมะยังสู้เราไม่ไหวอะครับโอ้โหดูดิ อยากตึงเป็นหัวคิวด้วย นี่ กุลิบา part หนึ่งนะครับผมแต่อาวุธน่าจะจัดว่าเรียบร้อยไม่น่าพลาดนะครับผมตึงๆนะโอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมสำหรับกิจกรรมพิกก็อตนะครับผมแจก SSR บวกนะอะไรวะกิจกรรมแจกพิกก็อต SSR บวกนะครับผมงานเฉลิมฉลองนะครับนี่ กิจกรรมมันจะบอกว่าคล้ายบาคุซันไหมก็ไม่ขายนะเพราะว่า ถึง GM นะจะบอกว่าแจกฟรีนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขการที่จะได้ ไอเหรียญนี่มานะมันก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรต้องใช้ต้องมีการลงทุนอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะก็คือระยะเวลาของกิจกรรมเนี้ยมีทั้งหมด20วันนะครับผมไม่รู้ว่าก่อนนี้มันมีหรือยังนะ แต่ว่าเนี่ย มี20วันนะ การที่เราจะได้ตัวพิกก็อตนะครับผมเราก็ต้องเนี่ยไหมคะแนนถึง150ปุ๊บปลดล็อกรางวัลขั้นสูงนะก็จะปลดล็อกขั้นสูงก็จะมีลูกแก้วนะครับผมแต่ว่า หลายๆคนคงไม่อยากได้พิกก็อตหรอกเนาะสิ่งที่ทุกคนอยากได้ก็คือหินนะครับผมหินฮีโร่นี่ไหมหินฮีโร่ ก็ในรางวัลมีแจกอะไรบ้างนะครับผมก็ในขั้นแรกนะก็มีแจกหีบเลือก skill นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าหายากนะสำหรับเซิร์ฟกลางๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ ตัวหีบเลือกแผ่นดิสเนาะ อันนี้เป็นแผ่นทักษะเลเวล3นะก็ถ้าเหลือก็แลกไปได้ก็ได้นะครับผมมันก็มีเศษพิกก็อตนะครับผม15เศษเอ้ย10เศษ ส่วนขั้นกลางก็เป็นหินพัฒนาฮีโร่1ก้อนนะครับผมแล้วก็มีเศษม่วงนะโซพิกก็อตนะครับผมแล้วก็มีตัวแดง5ใบนะครับผมแล้วก็มี โซพิกก็อตอีก5นะครับผมแล้วก็มีตั๋วทาสู้โกนะครับ1อันนะ ส่วนรางวัลขั้นสูงก็เป็นลูกแก้วปลุกตื่นนะหินปลุกตื่นนะครับผมพิกก็อต SSR บวกนะแล้วก็เป็นเศษพิกก็อตนะครับผม15เศษแล้วก็มีตั๋วดำ10ใบนะเฮ้ยอันนี้ถือว่าคุ้มนะ4ใช้4เหรียญนะครับได้ตั๋วดำ10ใบนะแล้วก็มีหิน ฮีโร่อีก1นะเท่ากับว่าเราสามารถแลกฟรีได้หินฮีโร่2อันนะ2ก้อนนะแล้วก็เป็นหินปลุกตื่น1นะแล้วก็มีตั๋วดำ10นะแล้วก็มีเศษนะเศษนี้น่าจะไม่จำเป็นนะก็สิ่งที่จำเป็นที่ต้องแลกนะ แล้วก็อีก2ก้อนหาจากไหนนะเหมือนเดิมนะครับผมก็เหมือนตัวบาคุซันนะก็คือนี่ครับผมใช้เพชรซื้อนะ2,250นะก็จะแพงกว่าปะวะเหมือนของบาคุซันมันแค่1,700ป่ะไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ก็จะมีขายตรงนี้นะครับผม1อีก1ก้อนนะ แล้วก็มีตัวไหนอีกไม่มีแล้วนะเท่ากับว่าในเกมโอ้โหต้องโอ้โหเลยนะเพราะว่า กิจกรรมโอ้โหของเซิร์ฟซีเราแม่งแจกน้อยจัดน้องๆอาจจะได้มาจากตรงไหนอีกพี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือหินฮีโร่เราจะได้แค่3ก้อนนะครับผมโอ้โหนี่คือ ลำพังกูยังไม่ได้ตัวพิกก็อตเลยนะ <laughs> คือแบบว่าเนี่ย แล้วก็มีขายตรงเหรียญนี่นะครับผมแรกนะใช้100แบงค์นะก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะก็ถ้าใครจะเติมก็มีขายเป็นแพ็คนะครับผม1,750นะได้เลือกได้แผ่นเลเวล5ด้วยนะครับผมหีบเลือกด้วยนะ ก็มี2,300นะเกษตรนะโอ้แพงจัดเลย แล้วก็มีกล่องเลือกหินพัฒนานะระหว่างหินพัฒนาฮีโร่กับปีศาจนะ3,300แล้วก็ได้เลือกแผ่นเลเวล6อีกนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะแล้วก็ใครจะทำ part 2นะ ก็มีมาขายนะสำหรับหินปลุกตื่นนะ2แพ็คก็ จัดไปแพ็คละ3,300นะครับผม โอเค ก็การที่เราจะเอาเหรียญไปแลกเนี่ยก็คือเราต้องมาเล่นตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับผมภารกิจเนี่ยนะจะมีทั้งหมด3ช่วงนะช่วง1ช่วง2ช่วง3นะครับผมก็มาดูทีละช่วงแล้วกันเนาะ สำหรับช่วงแรกนะภารกิจแรกก็คือการซื้อพลังงานนะ35ครั้งนะครับผม ในปกติเวลาเราซื้อพลังงานเราก็ซื้อถ้าจะเกิดเป็นเซิร์ฟหลังๆก็พี่จะซื้ออยู่ที่วันละ ไม่รู้มันนับรอบฟรีหรือเปล่านะแต่ว่าก็คือพี่จะซื้ออยู่ที่5ครั้ง ตัวภารกิจซื้อพลังงานเนี้ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพราะทุกคนซื้อพลังงานกันอยู่แล้วนะ ต่อไปนะเป็นการเข้าร่วมลานประลองนะ45ครั้งนะอันนี้ก็น่าจะ ไม่ยากนะเพราะปกติเราก็จะลง5 ถึง 10 ครั้งกันอยู่แล้วนะสำหรับลานประลองนะซื้อโกที่ market นะครับผมอันนี้นะสิ <laughs> คือปกติเวลาเราโกใน market มันจะขายอยู่ที่ แพ็คละ30เพชรนะ ก็ซื้อได้วันหนึ่งจะซื้อได้อยู่ที่50ครั้งนะครับผมก็จะราคา30เพชรไปตลอดเลยนะ ในปกติอะครับผมเราจะซื้อโกแค่วันละครั้งเนาะเพื่อผ่าน quest ภารกิจรายวันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราซื้อวันละครั้งนะ มันมี20วันนะแล้วมันต้องใช้40ครั้งนะถ้าเกิดว่า เราจะไม่ได้นะครับผมเราจะไม่ได้ตั๋วอาวุธ1ใบแล้วก็เหรียญอีก3นะแล้วก็ไอตั๋วเพื่อผ่านขั้นอีก2นะครับผมถ้าก็ถือว่าตรงซื้อโกเป็นจุดที่ประหยัดที่สุดละกันนะก็ทำให้มันเต็มได้นะอ่ะในช่วงที่3ก็จะซื้อโกทั้งหมด120ครั้งนะครับผมก็ลองไปคำนวณกันดูนะพี่ว่าเอาเพชรมาใช้ตรงโกถือว่าน้อยสุดแล้วนะต่อไป reset ด่านนักก้านะครับผมโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าใช้เพชรเยอะอยู่นะอ่ะมาดูด่านนักก้าแล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างตัวเนี่ย ครั้งแรกจะ50นะครั้งที่2 120ครั้งที่3จะ200นะก็ถือว่าใช้เพชรเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำนะก็คือจะให้รีเฉพาะครั้งแรกนะเพราะว่าพอเซิร์ฟเปิดมันนานๆก็รีเฉพาะครั้งแรกนะแต่ว่า reset มันใช้น้อยนะก็คือใช้แค่20ครั้งนะก็ครั้งละ50นะครับผมก็20ครั้งก็ 5,000 แล้วนะน้องๆ <laughs> นั่นแหละนะพอช่วงที่3ก็จะ reset ด่านนักก้าอยู่ที่60ครั้งนะ5 6 30ก็ 30,000ใช่ปะวะพี่คิดถูกปะวะน้อง <laughs> ก็ลองกดคิดเลขคูณดูนะก็ครั้งละ50นะครับผมโอเคก็ใช้เพชรเยอะอยู่นะครับ ก็ ในกิจกรรมนี้ก็ถือว่า สำหรับพี่ว่าคุ้มนะสำหรับการได้เพราะว่าเพชรอ่ะมันได้มาฟรีเนาะ เพชรเราสามารถหาได้ฟรีนะวันละ1,000 กว่าเพชรอ่ะเราเอามาซื้อเราก็ใช้แค่แบบว่าอ่ะลานประลองอ่ะลานประลองอาจจะเยอะนะใช้วันละ300นะหรือว่าเราจะใช้แค่วันละ20เพชรหรือ40เพชรก็ได้นะครับผมซื้อรอบแค่ 2-3 รอบนะแต่ว่าถ้าเรา ใช้รอบลานประลองอ่ะ10 รอบเราก็จะได้กล่องเลือกเศษสากลมาด้วยนะก็มันก็จะคุ้มตรงนั้นนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ชั่งใจดูแล้วกันนะสำหรับผมนะก็ถือว่าคุ้มนะก็เราไม่จำเป็นต้องเล่นให้สุดนะแล้วก็เล่น เอารางวัลแบบว่าง่ายๆไปก่อนนะเนี่ยอันที่มันได้ง่ายๆซื้อพลังงานซื้อโกที่ market อะไรเงี้ยครับผม ก็เหรียญที่เอามาแลกแล้วก็แลกอย่างแรกก็คือต้องแลกหินฮีโร่ก่อนเลยนะอ่ะแลกหินฮีโร่แลกตั๋วดำเนาะเหลือแล้วก็มาถ้าใครจะเอาก็ค่อยมาแลกเอาตัวหินปลุกตื่นนะครับผมอ่ะก็มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจัดให้มันครบนะ <laughs> ก็ที่หน้าที่เหลือๆก็มีแค่หีบเลือก skill นะครับผมเนาะแล้วก็หีบเลือกแผ่นดิสเนี่ยไอที่1เพชรเนี่ยแล้วก็เนี่ยตั๋วแดงใครจะเอาก็ได้นะเซิร์ฟใหม่ๆนะได้5ตั๋วนะครับผมตั๋วท้าสู้โกนะก็ที่จะเอาแน่ๆก็มีแค่หินพัฒนาฮีโร่นะ2อัน10เหรียญนะแล้วก็ตัวดำอีก10ก็เป็น14เหรียญเองนะ14เหรียญเราใช้นี่ซื้อพลังงานก็ได้มาละ2ลาประลองอีกเป็น4โกอีกเป็น4อะไรเป็น7 7อันนี้เป็น8ที่ไหนก็ <coughs> เป็น11ชุดที่2ก็เป็น login สะสมนะ6วันก็ได้แล้วนะ11ก็เป็น12อันนี้ก็เป็น13ได้การคืนค่าเลยนะแล้วก็จากอันนี้เป็น15แล้ว ก็แปลว่าเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะนะครับผมใช้แค่ไม่ถึง1,000เพชรนะประมาณนั้นนะประมาณ1,000 ถึง 2,000เพชรนะก็ได้ครบได้แลกได้ตัวเหรียญเอามาแลกสิ่งที่เราต้องการครบเลยนะแล้วก็ไปซื้อแพ็คหินฮีโร่อีกนะ2,200เพชรนะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่า <laughs> ปกติเราต้องใช้ตั๋วดำถ้าตีเป็นแบบคนเกลือๆก็ใช้60ใบนะเพื่อการันตีรอบหนึ่งหรือ80ใบวะนั่นแหละแล้วเพชรตั๋วดำนะใช้เพชรใบต่อใบอยู่ที่220เพชรนะ10ใบก็2,200นะเท่ากับว่าเราซื้อไอเนี่ยเท่ากับเราเหมือนเราซื้อตั๋วดำไปแค่10ใบเองนะก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับไอตัวหินฮีโร่เนี่ยนะครับผมต่อให้เราไม่ได้มาปลุกตื่นพิกก็อตเราก็เก็บไว้ใช้ในแบบว่าพวกตัวซอมบี้หรือแบบว่าดาร์กชายพูลิหรือตัว SSR โบที่จะเข้าในอนาคตนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิป กิจกรรมแจกพิกก็อตนะก็ถือว่าไม่ได้ยากนะมันดูทำให้ดูเหมือนใช้เพชรเยอะนะแต่จริงๆเราไม่ได้เอาเหรียญไปแลกแบบว่าของทุกอย่างในที่มันเปิดแลกถูกไหมครับเราแลกแค่หินกับ <laughs> ตัวดำเองนะสิ่งที่เราต้องใช้อ่ะคือถ้าบางคนคือพิกก็อตมันเป็นตัวที่ตก meta ไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะครับ <laughs> คือมันไม่จำเป็นต้องไปแลกหินปลุกตื่นพิกก็อตเพื่อมาปลุกตื่นพิกก็อตนะแต่ถ้าใครจะ งบเหลือๆนะเอามาปลด flicker มันก็ได้อยู่แหละครับผมเนาะ สำหรับสายฟรีหรือคนที่งบ จำกัดนะก็ทำตามผมนะเสียเพชรไม่เยอะนะครับผมแค่นี้นะไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันเล่นให้มันครบนะครับผมแล้วก็เล่นไปปกติของเรานะพอใกล้ๆวันท้ายๆเราค่อยมานั่งอัดก็ได้นะแบบว่าเหลืออีก10วันแล้วเราคำนวณดูแล้วมันไม่พอเราค่อยอัดเพชรพวก reset ด่านนักก้าหรือซื้อโกหรือลานประลองเอาก็ได้นะครับผมโอเค <coughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนะครับผมก็ถือว่า ครบรอบ3ปีทั้งทีนะแจกน้อยมากนะสำหรับเซิร์ฟซีนะเกมมันจะปิดอยู่แล้วฮัลโหลไม่รู้จะงกอะไรขนาดนั้นนะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากได้ให้รีวิวอะไรตรงไหนนะครับหรือติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายนะถ้าพี่รู้นะโอเคก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ